อันนี้ก็เอามือกินอยู่เฮือน ถือว่าได้หลายเติบเลย ประมาณได้ผู้ละ 3 โลพี่น้อง เพราะว่าไก่ตัวแห้งกะตัวหนึ่ง แล้วก็ไก่ขวาอีกกะครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ตัวดิบๆ นี่กะยังบ่ได้เฮ็ดโคกะตัวหนึ่งนะ บ่บอนกะหมานเยอะมื้อนี้ ได้ตัวหนึ่ง ส่วนเฮาได้แต่ยิงมื้อนี้ ยิงไก่ขวาก็บ่ถืก ยิงกระเหาะก็บ่ตาย นี่ นายพรานใหญ่เพิ่นมาหมานมื้อสุดท้ายสองเลยเพิ่นจัด กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน พบกันอีกในยามเช้ากับวันสุดท้ายที่เราจะกลับบ้านแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็ถือว่าตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้ 4 โมงครึ่ง 4 โมงแล้ว ตื่นแต่ 4 โมง ตอนนี้อยู่ได้ตี 4 ครึ่งแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปหาอยู่หากินได้ ทางนี้โดบ
รายการ
นี่โดบกาแฟ นี่โดบข้าวนี่
กินข้าวก่อน ตอนเช้าเลยเจ็บท้องไป
โอ้ กินก็ดี
เราบ่ค่อยกินกาแฟเนาะ
กินได้ไหม
เดี๋ยวติดตามกัน เดี๋ยวฉันจะไปนะ ไปทางใด
และเดี๋ยว
บ่อนเก่า
ขึ้นไปลงหุบเหวทางพวกทางฝั่งนั้นพุ้นแหละ
พาเพิ่นไปลงเหว <laughs> เป็นโคมป่าโคมดง
นั่นแหละ โคมอยู่แล้วฮะ
เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปปล่อยอยู่อันเหวตัวพุ้นแหละ
เออ ปล่อยไว้หั่นนะ
เออ เดี๋ยวยั่วเพิ่นไป เอาเก็บยอดขอนแคนไปแน่ แล้วก็ชาป้าพร้อมไปฮอดพุ้นแล้วไปปะ
เอา เดี๋ยวทีมงานก็เริ่มทยอยไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จักหน่อยจั่งไป ได้เวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงครึ่งตอนนี้นะ กะมิกกำลังอ่อนแล้ว กะมิก เอามาเลยครับ นั่งจอบไก่อยู่บ่อฟาน ฟานอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย มันกระเติบตีนจังนะ มันแล่นกันไปนี่นะ เอามีเห็นจะมันเอามานะ เอาเสือไก่กลุ่มแรกอะ มันเห็นก่อนนะ แม้มันเห็นมันสงสัยนะ เพราะว่าตัวหนึ่งมันนอนคือกันเลยไก่ผู้นะ นอนเฮงกันเลยซำว่าแหละ เดี๋ยวเฮาไปเสือตัวหนึ่ง พอดีตัวหนึ่งบินออกแล้ว มันสงสัยแล้วมันมีคันบัด ເຮົາມາກໍເຈີຟານ ຟານກໍຢູ່ເດີເຕີມົງໃກ້ຄັນຫັ້ນ. ໂອ້ ເຮົາບໍ່ສາມາດຈະແນມເຫັນມັນໄດ້ນະ ແບບມັນມາແບບສຽງນີ້ບໍ່ຍິນເລີຍ ສຽງມັນ. ດຽວຍ້າຍລົງໄປໂຕໃໝ່ນະ ໄປຕໍ່ເບິ່ງໂຕໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ມັນຄັນແຕ່ເຊົ້າຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນນອນແປນຂະໜາດນະ. ດຽວຈະລອງຕໍ່ເບິ່ງໄກ່ໂຕນີ້ ຢູ່ນີ້. ໄກ່ໂຕນີ້ຕໍ່ນີ້ມີເຫົ່າເລີຍ ດຽວຈະເລາະລົງໄປຮຸບ ແບບມັນສົງໄສເລີຍ ມັນບໍ່ກ້ອຍຕອບຈັກດີເລີຍ ຕໍ່ສຽງລັກ. ໝູນີ້ຕັ້ງມັນລົງມາແມບນ້ຳສາຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອໍ ເຕີດິ ຮອຍມັນແມບນະ ເມື່ອຄືນນີ້ມັນກໍລົງນະນີ້ ຮອຍດຸດໄປໄໝເລີຍນະ. ໂອ້ ເຕີ ຮອຍໃໝ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອຍດຸດໃໝ່ໆເລີຍ. ໂອ້ຍ ລົງແລ້ວກໍລົງເມື່ອຄືນນີ້ ສັງກັດຕອນຈະແຈ້ງນີ້. ມັນລົງກູເກີດເລີຍໝູນີ້. ມັນແມບເລີຍ ມັນນອນ. ຢຽບໃໝ່ໆ ປາກັງລະລາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ດຽວເຮົາຂຶ້ນມາເຊື່ອໄກ່ຕົວນີ້ນະ. ມັນມີຍອມ ມັນມີຍອມເຮົາມານະ ໄກ່ສອງໂຕພີ່ນ້ອງ. ມັນຍັງມີໄກ່ແມ່ໄປນຳຢູ່ ກໍມັນຍັງມີເຂົ້ານະ. ຖ້າໄກ່ແມ່ໄປຟັກໄຂ່ແລ້ວ ແລ້ວມັນເຮົາມາແນ່ນອນ. ມັນຂັດຕອບຢູ່ໄກ່ສອງໂຕນະ. ແຕ່ຕໍ່ສຽງມັນຊິຂຶ້ນມາບໍ່? ຍິງກໍເຫາະຕົກບຸບລົງມານີ້ນະ ເຫັນແຕ່ເລືອດມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລືອດມັนติดใบตอง เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนนะ จักมันไปตายทางเลิกแล้ว ว่าเยเลยบ่ตาย ถืกช้ำช้ำเลยนี่ก็เหาะ ทนขนาด นำไก่พอดีเจอก็เหาะนะ ก็เลยยิงก็เหาะซะ ต่อไก่แต่ไก่ขวามาพี่น้องมาทางหลัง ไก่ตัวแม่นะไก่ขวายิ่ง มีทึก โอ้2 บาทแล้วมันนี่ไม่ได้กินเลย ไก่ขวาขึ้นมาแต่โหยพู ไก่ขวามันขึ้นมาแต่โหยนะ เราเห็นแต่หลังมันลับลิบลิบลิบมานี่ เราเห็นขานี้แหละก็เลยยิงเลย ยิงหลองมานี่ เห็นหนจักเส้นเลย เสียดายเด้ ถ้าไม่ยิงไปย่านไปได้ยิง ยิงซัก ยิงกับเบอร์ถือซ้ำ คือว่าบ่มานเลยมันนี่กลับมือนะเลาะกลับมือนะสายนะ เจ้าทีมงานมา พอดีเราจะเดินทางกลับบ้านมื้อนี้นะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่น้อย เราเห็นแล้วบอนหมูลง ลึกเลยนี่ลงหลายขนาด ยางออกมานี่ก็พอใกล้คันนี่นะเดี๋ยวลองต่อเบิ่งพี่น้อง ยิงไม่ทันมันเฮามาแล้วมันบังพี่น้องเอ้ย มันบังแล้วมันเฮามาคือเลยมันสงสัยนะมันมีเฮาอีก มันบินขึ้นไปจับมันนี่นะ แต่ว่ามีเห็นกระโตมันตอนนี้ เฮาไหวอยู่ ต่อเสียง โตเมื่อยทั้งเมื่อยทั้งหอนพี่น้องเอ้ยถือว่าอากาศสุดยอดเลย มาฮอตบอลเลย มาได้ ได้ยักโต
บืนสุดขีดแล้วบ่ บืนเต็มที่แล้วบ่จังมานะ
เมื่อยละ
บ่ได้หยังเลย
เมื่อยยาง ยิงบ่ถือมัน
บ่เด้อ
ยิงไกลขวาบาทหนึ่งแล้วก็ยิงกระเหาะโตตกลงมาเห็นแต่เลือดกระเหาะก็ได้
โอ้ เบิ่งดู
ไอ้จักโต
เบิ่ง
โอ้ได้อีชองเพราะว่ามันนี่ ก็วีนน้ำตะไก่ด้วยนี่โอ้ได้สามผู้ มานแต่ทีมงานนะบ่บอลก็มานเยอะมันนี่ได้ตัวหนึ่ง ส่วนเฮาได้แต่ยิงมันนี่ ยิงไก่ขวาก็บ่ถือยิงกระเหาะก็บ่ตาย นี่ ในพานใหญ่เพิ่นมาหมานมือสุดท้ายสองเลยเพิ่นจัด พ่อใหญ่บานเพิ่น ไก่ป่าพี่น้อง
ยังไปหาปลาอยู่ได้เพิ่นนะ
ถ่ายคือบ่ได้เลย เพิ่นยังไปชาป่าอยู่โอ้ โอ้ ได้ไก่ยังมีคักก็กินป่า มีกินป่า
ปลาเป็นแซ่บ
โอ้ โอ้ได้ชองผู้เช้านี่
แม่น
โอ้หมานแท้มือสุดท้าย เป็นอะไรต่อเอา ต่อสิ่ง
ก็ กินตัวนี้ เกือบสามพอแล้วมัน ตัวนึง บินมาจับตัวนี้โลด เฮาต่อมันบินมาบินมา บินกายไปพุ กายเฮาแล้ววันนี้ครับ ไอ้เฮากลับคืน เพิ่นก็หาแลหวนหา
เวิร์นหาอะไรบ่
เวินหาแล้วมาจับนี่โลดโอ้ย
เฮ้ยมันก็คักแล้วเนาะ
คักเว้ยเดี๋ยวว่า
ง่าย
คักกูบ่ได้กิน
ง่ายท้องอึแล้วเนาะ เผื่อผู้ใหญ่เพิ่นหมานมานี่พี่น้อง เอาไปชาปลาอีก ปลากั้งพอได้กินพี่น้องจะเอานำมานี่
อยากแนว
ล็อกแรงนี่พอได้กิน
เอาอยากแนวนี้
นี่ก็กินถือว่าฮ้อนขนาดโอ้อากาศ สุดเลยย่างตามกลางด่านนี่เต็กฮ้อน
ตัวมาให้
ไล่มาให้
มันกินมื้อนี้มื้ออื่นหมด
แสดงว่าพอก็มันเยอะหมดแล้ว
บ่แล้วอยู่มันหาก็อันนั้น
ถือว่าไก่นี่ขึ้นมารอบนี้ได้จากโตหกเนาะ ได้ไก่หกโตนะ
อืมก็สามมันนี่ก็สาม
แล้วก็ไก่ขวาสอง พี่น้องพอดีไก่นี่เสียเอามากินอยู่เฮิรนนะ แล้วก็โตเป็นๆนั่นก็ปั่นกัน
ตัวดิบบ่แม่นตัวเป็น
โตเป็นนะแล้วโตดิบๆมาแล้ว เอามาเฮ็ดโคเพื่อโคมันเลยนะ ถือว่าโอ้ ผู้หนึงบ่ได้ก็ถือว่าผู้หนึงได้นะก็ถือว่า หมานอยู่แต่ละ ถือว่าเขาเอา ขึ้นมานี่ ราศีมันเฮากันเลยมันก็เลยหมาน ได้ก็แต่ละรอบเลย เอาจัดการโลดตัวนั้นนะ อันนั้นหน้าผ้าครึ่งมันเป็นสามชิ้น
ไปแล้วมันแบบนี้
เคาะได้หมดก็
อันนี้ไก่ขวาได้นี่
นั่นแหละอย่างว่าผ้ามันเป็นสาม
ไก่
บ่แล้ว
ชิ้น
ขวานี่
ก็ยังมาบ่อน บอก
สามชิ้นก็ได้ผู้ละชิ้นไก่ขวาน
ว่าน
ไก่ป่าก็ได้เป็นกับ ประตู
เดี๋ยวเราจะแบ่งแล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะรับประทานเลย ตัวครึ่งก็ดีด้วย
มันเคิงได้ หำเบิ้งน้อยเบิ้งใหญ่แล้วปั่นเคิงเขา
อันนั้นแนวมันนะ
แล้วก็ ໂອ້ ມັນບໍ່ເຖິງແລ້ວ ໄກ່ນີ້ກໍມີແຕ່ນ້ອຍແຕ່ໃຫຍ່ເດ້.
ກໍຖືວ່າດຽວເຮົາຊິໄປສະປາມາຕື່ມອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍເອົາມາກິນຢູ່ເຮືອນ ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບເດ້ ປະມານໄດ້ຜູ້ລະ 3 ໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າໄກ່ໂຕແຫ້ງກະໂຕໜຶ່ງ ແລ້ວກະໄກ່ຂວາອີກກະເຄິ່ງໜຶ່ງນະ ແລ້ວກະໂຕດິບໆນີ້ກະຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດໂຄກະໂຕໜຶ່ງ. ດຽວເຮົາເອົາໄປໄວ້ຢູ່ກອງລົດກ່ອນນະ ດຽວຈະໄປສະປາ. ໄປສະປາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ແນວກິນນະ ເພາະວ່າໂຕນັ້ນມັນພໍດີ ກໍເລີຍເອົາມາກິນຢູ່ເຮືອນຊະ. ຄືຄູ່ ຈະ
ເຫັນມັນກິນຢູ່ເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ພໍແກງຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ລູກປາ. ຊົນຢູ່ນຳບໍ່ຕອງ.
ກະເມື່ອນີ້ຢ່າວ່າເດ້ ເມື່ອປາກັນນະ ຈັກແນ່ເດ້.
ປະແລ້ວບໍ່ ຜູ້
ປະແລ້ວ ຫາເມືອກ່ອນ.
ຊ່າງເຂົາຈັກແລ້ວ
ຈັກແລ້ວມັນອັນນັ້ນນະ ຢ້ານລົດ.
ຂ້ອຍຊິໄປຖ່າຍຢູ່ບ້ານແກ້.
ໂອ້ ຫຼາຍໜອງ. ຂອງກິນມື້ນີ້ກໍແກງປາກັງ ໄປກິນກະສະປາກໍໄດ້ຢູ່.
ຕົວນີ້ໄກ່ໂຕເຮົາຍິງກັນທີ່ຕົວນີ້ ຕົວທີ່ແລກອັນນີ້
ຕົວເຈົ້າຍິງໃຫ້ເຈົ້າ
ກັບ
ວ່າຕົວນີ້ທີ່ຕົວນ້ອຍ.
ໄປກິນເຂົ້າ ໃສ່ຫຼາຍ ກໍເດີນທາງກັບນຳມັນ. ມາ ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າເຊົ້າກໍເປັນເຂົ້າທ່ຽງນີ້ແຫຼະ. ເອົາ <coughs> ສົດນ້ຳໃຫ້ໄດ້ກິນ ເຍອະຂອງແຫ້ງໄວ.
ได้ตัวง่ายๆ แห้งแซ่บประกัน
ทำไงขึ้นไปเนาะ
ปี บ่อึดนะครับ
ไปพุ่นนี่มัน
มีแต่ระดับนี้เนาะ
ใช่
บัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย